จะเศร้าโสดไปทำไมนานๆ ก็ มูฟออน ไปเลยสิจ้า เรียกว่าตอนนี้น้องเวฟ อดีตแฟนเก่าของพี่พร ที่เพิ่งปิดฉากรักต่างวัย สี่สิบ ปีไปได้ไม่นาน กลับมาหัวใจเป็นสีชมพู in love in ใจแล้ว เพราะน้องเวฟเขาเปิดตัวแฟนใหม่รุ่นแม่หวานเจี๊ยบเบอร์แรงต้อนรับวันแม่แห่งชาติสดๆร้อนๆไปเลยจ้า เรียกว่าเพิ่งผ่านข่าวช็อกไปได้ไม่นานกับการปิดตำนานคู่รักต่างวัย สี่สิบ ปีน้องเวฟกับพี่พร ซึ่งก่อนหน้านี้กลายเป็นกระแสฮือฮาไปทั้ง ติ๊กต็อก กับความรักไร้ขีดจำกัดของอายุของน้องเวฟ ซึ่งตอนนั้นมีอายุเพียงแค่ สิบแปด ปี ส่วนพี่พรมีอายุถึง ห้าสิบแปด ปี แม้ทั้งคู่จะอายุห่างกันถึง สี่สิบ ปี แต่อายุไม่เป็นอุปสรรคของความรักของทั้งคู่แต่แล้วกลับมีเหตุการณ์ให้ความรักของทั้งคู่เดินทางมาถึงทางตัน เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก น้องเวฟและพี่พรได้ประกาศเลิกรากัน เหลือไว้เพียงสถานะพี่น้องที่ดีต่อกันเท่านั้น ปิดตำนานคู่รักต่างวัย สี่สิบ ปี น้องเวฟพี่พร เหลือไว้เป็นภาพแห่งความทรงจำให้หวนคิดถึง จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันแม่แห่งชาติ กลับมีเรื่องให้หลายคนอึ้งหนักจนอ้าปากค้างไปเลยจ้า เมื่อน้องเวฟโพสต์คลิปวิดีโอสุดหวานกับสาวปริศนาคนหนึ่ง ซึ่งดูแล้วสาวปริศนาคนนี้น่าจะวัยใกล้เคียงกับพี่พร แฟนเก่าของน้องเวฟที่ได้เลิกรากันไปก่อนหน้านี้ พร้อมเขียนข้อความถึงสาวปริศนาคนนี้ว่าอีก สิบเก้า วันก็ได้เจอกันแล้ว พร้อมอีโมจิรูปหัวใจและนกบิน เดี๋ยวเราไปดูคลิปความหวานของน้องเวฟกับสาวปริศนาคนนี้กันเลยค่ะ โดยหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปได้ไม่นานนั้น ทำเอาโลกโซเชียลฮือฮากันใหญ่ว่าผู้หญิงปริศนาคนนี้คือใครกันแน่ จนมีแฟนคลับคนหนึ่งเข้ามาถามน้องเวฟว่าแฟนใหม่หรอคะ พี่พรล่ะ ขอโทษที่ถาม ตกข่าวจริงๆ ไม่รู้อะไรเลย ด้านน้องเวฟก็เข้ามาตอบกลับว่า ใช่ครับ เลิกกับพี่พรมาเจ็ดเดือนแล้วครับ แถมยังมีแฟนคลับคนหนึ่งเข้ามาถามน้องเวฟอีกด้วยว่า แฟนพี่เป็นคนฟินแลนด์หรอครับ ด้านน้องเวฟเข้ามาตอบกลับทันทีว่า คนไทยครับ แต่เขาทำงานอยู่ฟินแลนด์ครับผมแต่ก็ยังมีแฟนคลับส่วนหนึ่งที่ยังสงสัยอยู่ว่าผู้หญิงปริศนาคนนี้ใช่แฟนใหม่หรือเปล่า เพราะเพิ่งจะมีข่าวว่าน้องเวฟกับพี่พรเลิกกันได้ไม่นานนี้เอง จึงเข้าไปถามให้แน่ชัดอีกครั้ง ด้านน้องเวฟออกมายอมรับแบบตรงๆว่าใช่ครับเป็นแฟนใหม่ เรียกว่าน้องเวฟออกมาตอบชัดแล้วว่าสาวปริศนาที่โพสต์คลิปด้วยคือแฟนใหม่ โดยเธอคนนี้เป็นคนไทยแต่ไปทำงานอยู่ในประเทศฟินแลนด์ แล้วอีก สิบเก้า วันเขาทั้งคู่ก็จะได้เจอกัน ซึ่งแค่คลิปเปิดตัวแฟนใหม่ต้อนรับวันแม่ยังหวานขนาดนี้ แล้วสิ้นเดือนนี้ที่น้องเวฟกับแฟนใหม่จะได้เจอกันนั้นจะหวานน้ำตาลเรียกแม่ขนาดไหน งานนี้ต้องรอติดตามชมความรักครั้งใหม่ของน้องเวฟและแฟนใหม่รุ่นแม่กันเลยค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ